สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ ให้ดูรอบๆบ้านนะครับ แล้วจะพาไปดูบอน ต้นหนึ่งนะครับ ให้ทุกท่านมาดูบอนหูช้างด่างเหลืองนะครับ แต่ก่อนนี้ราคาเขาดีนะครับ นี่นะครับ บอนหูช้างด่างเหลืองด่างมากๆเลยครับตัวนี้ ก็สวยนะครับเพิ่งแยกหน่อออกมานะครับผม แยกมาแล้วก็แตกหน่อขึ้นมาแล้วครับผม นี่นะครับ บอนหูช้างด่างเหลืองครับผม หลังจากดูต้นลูกแล้วครับ เรามาดูต้นแม่ของเขานะครับ นี่นะครับแม่ของเขา นี่คือต้นแม่ของเขานะครับผม ก็สวยอยู่ครับ แต่ว่าลักษณะการเลี้ยงอาจจะยังไม่สมบูรณ์ดีนะครับผม นี่นะครับ ทุกทุกท่าน แม่หูช้างด่างเหลืองที่ให้ดูนะครับผม